สวัสดีค่ะ พามาดูสีแดงค่ะ แดงดำกำมะหยี่นะคะ สีสวย หอมด้วยค่ะ มีอยู่หนึ่งดอกนะคะตอนนี้ ปลูกปีนี้ค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาได้ หอมค่ะ หอม ตอนนี้มีหนึ่งดอกนะคะ ต้องมารอลุ้นปีหน้ากัน นี่ค่ะ โคนต้นก็ประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรองไม้ก่อน